คลิปนี้เรามาดูการสร้าง Neon Tube หรือว่าแท่งหลอดนีออนล้อมตัวนางแบบเก๋ๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปไม่ยากครับ เราใช้ Photoshop ในการสร้างลักษณะที่เป็นแท่งแท่งนีออน เราไปดูในคลิปพร้อมๆกันเนาะปั๊บเอาละครับมาที่ Photoshop สำหรับโปรเจกต์โหลดได้ใต้คลิปนะครับ โอเค เราใช้ไฟล์ บี จี ตัวนี้เป็น background นะครับเลือก layer บี จี เสร็จแล้วก็ล็อกไว้ฟบต่อไปเปิดไฟล์รูปนางแบบของเรา รูปนี้ปั๊บ รูปนี้ผม die-cut background ออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากรู้เทคนิคการตัดพื้น background แบบนี้ก็ดูจากคลิปเดิมๆของผมนะ อยู่ตรงนี้ อยู่มุมขวานี้ เนาะ ลองเข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะครับ ผมได้แนะนำการใช้เครื่องมือในการตัด background แบบนี้เนาะโอเค ต่อไป กด Layer Pretty ลากไปเลยครับ กดแล้วลากแบบนี้นะ แล้วไปที่ ไฟล์ background ของเราตัวนี้ นะครับ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะ ที่แป้นคีย์บอร์ดกดปุ่ม Shift ปล่อยเมาส์ ปล่อย Shift โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปที่ Layer บี จี Duplicate ไฟล์ บี จี ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ปั๊บ อ่า ในส่วนตรงนี้ปลดล็อกตรงนี้เนาะ ปั๊บ อ่าเสร็จแล้วไปที่ Blend Mode ตรงนี้ เปลี่ยนเป็น Multiply ปึ๊บ ตรงนี้นะลด Opacity ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ Enter ปึ๊บ อืม อ่ะก็จะได้ให้มัน dark dark นิดนึง ที่ Layer บี จี กด Shift เลือก บี จี Copy ตัวนี้เนาะเลือกสอง Layer นี่นะ เสร็จแล้วไปที่ Pop up ตรงนี้ เนาะ แล้วก็ไป Merge Layer ปึ๊บ อืม โอเค ล็อกอีกทีนึงปั๊บต่อไป ที่ Layer ครับ สร้าง Layer ใหม่ขึ้นมา Layer หนึ่งปึ๊บ เสร็จแล้วไปที่เครื่องมือ Pen Tool ปุ๊บอ่าเสร็จแล้ววาด stroke แบบนี้ คลิกแล้วปล่อยนะครับ ชึบ เนาะ เอาประมาณนี้ปึ๊บ อ่า ชึบ เสร็จแล้วก็ close ตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ ใช้ direct selection tool ตัวนี้ เนาะ ถ้าเรายังไม่พอใจนะ เราก็สามารถปรับได้ จะได้ประมาณนี้อ่า เลื่อนได้แบบนี้นะ Direct Selection โอเค เสร็จแล้วไปที่ Path ตัวนี้ ปึ๊บ นะครับ ดับเบิลคลิกที่ Work Path ตรงนี้เนาะปึ๊บปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็ Save Path โอเค เสร็จแล้วไปที่ Brush แล้วก็ไปปรับ หัว brush ให้เป็น สัก สิบห้า พิกเซล เนาะ เสร็จแล้วที่ Pop Up ของ Path นะครับ ตัวนี้เลือก Stroke Path ปึ๊บ เนาะ ใน Tool ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น Brush นะปึ๊บ อืม เสร็จแล้วกลับไปที่ Layer เหมือนเดิมปึ๊บ เนาะ ตอนนี้เราจะทำงานบน Layer หนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกที่ Layer หนึ่ง ปึ๊บ ใน Dialog ใส่ Inner Glow ปรับ Opacity เป็น เจ็ดสิบห้า นะ เฉดสีก็เลือกเอา เนาะ ผมจะใช้ประมาณสีชมพู แบบนี้ โอเค แล้วก็ไปที่ Outer Glow Blend Mode เป็น Linear Dodge ครับ Opacity เอาสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์ก็ ยี่สิบ นะครับ ก็เซตค่าประมาณนี้ เสร็จแล้วก็โอเค ถ้าของใครยังเห็นเส้น path อยู่นะครับ ตรงนี้ให้ไปที่ path ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปยกเลิกตรงนี้ คลิกที่พื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับ เส้น path เราก็จะหายไป เนาะ แต่ถ้าเราจะไปแก้เส้น path ใหม่ก็มาเลือกที่ path ตรงนี้ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Direct Selection เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นะ โอเค ไปที่ Layer เหมือนเดิม ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เลือกสอง Layer นี้เนาะ แล้วก็กรุ๊ปนะครับ Command G ปึ๊บ ไปที่ Layer Pretty กดปุ่ม Command ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ ปึ๊บ แบบนี้เราจะได้ selection ของตัวนางแบบของเราเนาะ แล้วก็ไปที่ Layer หนึ่งนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วไป Add Layer Mask เชาะ อ่า จะได้ประมาณนี้ ที่ Layer Mask ตรงนี้ กด Command I ปึ๊บ ยังอยู่ที่ Layer Mask นะครับ ตรงนี้ กด Brush ปึ๊บ เนาะ เลือก Brush Tool ปรับหัว brush ก็คือ ถ้าย่อนี่จะเป็น ปีกาซ้าย ขยายปีกาขวานะครับ Swap ให้ foreground เป็นสีขาวนะครับ เสร็จแล้วก็ลากลบในส่วนตรงนี้เนาะ โอเค ปรับแต่งตรงนี้นะ Swap ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ โอเค ที่ layer หนึ่ง duplicate ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ปุ๊บเสร็จแล้วลากออกจากกรุ๊ปหนึ่งดึงมาไว้แบบนี้ ในส่วนนี้เราขอเอา outer glow ออกไป ปิดตาตรงนี้เนาะ อ่าแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเลือกที่กรุ๊ปหนึ่งตรงนี้แล้วก็ new layer ขึ้นมา ปึ๊บ ในส่วน layer สองตรงนี้เราจะใส่เราจะใส่เอฟเฟกที่เป็นลักษณะควันนะเข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วไปที่ brush แล้วก็ไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป import brush เข้ามาเนาะ อยู่ในส่วนตรงนี้นะที่ pop up ตรงนี้ เลือก import brush อยู่ในตรงนี้นะครับ brush ถ้าใครไม่มีก็โหลดใต้คลิปได้นะครับ brush ตรงนี้ ผมจะมัดรวมเป็นโปรเจกต์ไว้ให้ เข้าไปโหลดเอาไปทดลองได้นะครับ ก็เลือก brush ตัวนี้เนาะ Open ปุ๊บ อ่า brush เราเข้ามาแล้ว ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ปรับไซส์ไปที่ หนึ่งพัน พิกเซล ปุ๊บ ครับ เลือก foreground เป็นสีชมพู ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ เลือกประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันดูเข้มไปก็ ใช้แมสบังนะครับตรงนี้ อาจจะใช้ Erase Tool ปรับ Opacity เป็น ห้าสิบ Swap Foreground เป็นสีขาว ครับ ที่ Layer Mask ตรงนี้ ปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับ โอเค ใส่ข้างบนอีกนิดนึง ไปที่ Brush Opacity เป็นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองลองเอาไป ฝึกใช้ดูนะครับ ปรับสีผิวของนางแบบให้มันเข้ากับบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับ ไปที่ Adjustment เลือก Color Balance ปึ๊บ อ่าผมชอบโทนประมาณนี้แล้วกัน ครับประมาณนี้ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค พบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย